สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยการมาเอาใจสายครอบครัวกันบ้าง และรถคันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาก็ดี ไมล์ก็น้อย แล้วแถมสียังสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นคันไหนไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ Ford Everest นะคะ 2.2 Titanium Plus นะคะ ปี 2017 นะคันนี้เนี่ยไมล์อยู่แค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะโหครบมากๆเลย แถมชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ แล้วก็นะคะโปรโมชั่นของการจัดเต็มมากๆ และที่สำคัญราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าราคานี้จะได้อะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะ ขึ้นตามนี้เลยนะคะโอ้โหการแถมให้จัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลกันเลยทีเดียวนะคะเพราะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้น แล้วก็ชุดแต่งใหม่รอบคันมูลค่ากว่า 30,000 บาทนะคะ อันนี้การมาแต่งให้เองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะยางใหม่ปี 2020 กันเลย โอ้โห รถก็สวยไมล์ก็น้อยแถมชุดแต่งจัดเต็ม และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดโหพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ ไม่มีแวต 7% นะคะ และประกันป.1 นะคะ มีถึงเดือน 2 ปี 65 กันเลยทีเดียวโหประกันป.1 เกือบปีนะคะ แล้วการก็โอนให้ฟรีประกันเครื่องเกียร์อีกคุ้มมากๆเลยค่ะ ซื้อสดลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วจ่ายเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะโอ้โหพิเศษเหมือนกันเพราะคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้านะคะ ผ่อนเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนสูงสุด 7 ปีเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษเพียงแค่ 2.79 เท่านั้น โอ้โห สูสีกับป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เนี่ยสภาพก็ป้ายแดง ดอกเบี้ยก็ถูก ซื้อจัดไฟแนนซ์ซื้อสดก็พิเศษมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ inbox หากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Line Facebook ทุกช่องทางเลยนะคะ การดูแลลูกค้านะเองเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาดูรถคันนี้และ Ford Everest คันอื่นๆของทางร้าน ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map เลยค่ะ ไลออน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ แล้วเดี๋ยว มาที่ร้านได้เลย จะมาดูคันนี้หรือคันอื่นๆของการได้เลย เพราะว่าสวยทุกคันแน่นอน ตอนนี้นะคะที่ร้านจะมี Ford Everest ถึง 3 คันเลยนะคะ ลูกค้าจะชอบสีไหนแบบไหนเข้ามาดูกันก่อนได้เลย เพราะว่าสภาพสวยไม่น้อยแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกของคันนี้ ว่าจะสวยแค่ไหนเข้ามาดูเลยค่ะ ส่วนชุดแต่งเนี่ยการต้องอธิบายลูกค้าก่อน คือทางการเนี่ยมาแต่งให้เองนะคะ จะเป็นชุดแต่งใหม่ 100% นะคะ นี่นะคะคำว่า Everest นะคะ จะเป็นตัวอักษรสีดำนะ สวยมากๆเลยตัดกับรถคันสีแดงมากๆ แล้วที่สำคัญเห็นไหมคะนี่เลยค่ะ กระจังหน้ารวงผึ้งนะคะ นี่จะเป็นม้า Ford Mustang เข้ามาใส่ตรงนี้เลย โอ้โห สวยมากๆ แล้วม้าดูแบบพรีเมียมสุดๆ กระจังหน้านี่เป็นของใหม่นะ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลย สวยมากๆเลย พร้อมกับนี่การให้ดูเลยค่ะ กรอบไฟนะคะ กรอบไฟทั้งสีไฟ ไฟหน้าไฟท้าย เป็นสีดำหูตัดกับสีรถมากๆ ทำให้รถนี่ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ พร้อมกับนี่กันชนนะ กันชนสีดำด้านข้างล่างโหสวยมากๆจริงๆค่ะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ ฟังก์ชันของซันรูฟนะคะ มีซันรูฟมีประตูไฟฟ้าหลัง แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ และที่สำคัญนี่ ที่ฉีดกระจกที่ฉีดไฟหน้านะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้องหลังรอบคันด้วยโอ้โหสวยมากๆ นี่ซุ้มล้อนะคะ สวยไหมคะ ขนาด 3 นิ้วกำลังพอดีนะคะ เพราะว่าการจะแต่งสำหรับลูกค้าที่ชอบใช้ในเมืองด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่เลยค่ะ แม็กขอบ 20 นะคะ พร้อมกับยางนะคะ ปี 2020 กันเลยโอ้โห แม็กก็สวยยางก็สวยนะ ชุดแต่งก็รอบคันโหคันนี้สวยมากๆเลย แล้วสีเนี่ยจะเป็นสีแดง สีแดงของ Ford Everest เนี่ยมันจะไม่ใช่สีแดงแป๊ดนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ จะไม่ใช่สีแดงแบบสีแดงจ๋าเลยนะคะ แล้วเอามาแต่งใส่ชุดแต่งเนี่ยสวยมากๆ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ และจะมีจุดเตือนนะคะ จุดอับสายตาด้วย ก็เหมือนกับว่าเวลาเราขับไปนะคะกำลังจะแซงนะ แล้วข้างหลังเนี่ยหรือข้างๆเรามีมอไซค์หรือมีอะไร ระบบนี้นะคะ เขาจะเตือนปิ๊บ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 นะคะ ขึ้นเป็นสีเหลืองเลยว่า เอ้ย ตอนนี้ยังแซงไม่ได้นะ เพราะว่ามีรถอยู่นะคะ อันนี้การชอบมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยขับขี่ปลอดภัยมากๆ จะมีทั้งสองข้างเลยนะคะ ตรงกระจกมองข้างซ้ายและขวานะนี่ อันนี้การให้ดูที่จับนะคะ เราก็ใส่เป็น ตัวจับมือนะคะที่มือจับจะเป็นสีดำนะคะจะมีคำว่า เอเวอเรสต์ด้วยนะนี่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็บันไดสำหรับรถยกสูงเนี่ยเวลาเราขึ้นนะคะจะง่ายมากๆเราสามารถก้าวเหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะคะนี่ โหสีสวยมากๆเลยแล้วคันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นสภาพเนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็นี่ที่การบอกนะคะจะเป็นไฟนี่ครอบไฟสีดำเหมือนกันแล้วตรงที่คาดข้างหลังนะคะจะเป็นคำว่า Everest เลยนะคะนี่ โหสวยมากๆแล้วคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ แล้วจะมีกล้องหลังกับเซ็นเซอร์นี่เซ็นเซอร์รอบคันเลยเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง นี่แล้วก็กันชนเราก็ทำเป็นสีดำให้เหมือนกันจะเป็นสีดำด้านนะคะมันจะสวยมากๆเลยเข้ากับตัวรถมากๆพอคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะเขาจะมาด้วยประตูหลังไฟฟ้าเลยนี่เราแค่กดนิดเดียวเองเขาจะขึ้นมาเลยโหสวยมากๆแล้วลูกค้าเห็นไหมครับคันนี้เนี่ยภายในเป็นสีเบจหรือสีครีมนะคะใหม่มากๆและที่สำคัญการใส่พรมเข้ารูปให้รอบคันนะคะของใหม่อีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าอันนี้ทางการมาใส่ให้นะคะแล้วใหม่มากๆนี่มันจะเป็นทั้งคันเลยนะคะไม่ใช่ว่าแค่แปะอยู่ตรงนี้แค่2อันนี่คือทั้งคันรอบคันเลยโหสวยมากๆเลยแล้วมันเป็นแบบสีแดงดำตัดกันมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นเบาะ7ที่นั่งนะคะและที่สำคัญที่การบอกตัวนี้เนี่ยพอเป็นตัวท็อปเนี่ยนะคะจะมีเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากับคู่หลังคู่หลังกดตรงไหนนี่เลยค่ะแล้วแบบ คือแบบยืนปกติเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยเขาพับอัตโนมัติโหดีมากๆเลยนะคะพอรุ่นอื่นนี้ไม่มีนะคะต้องเป็นตัวของเอเวอเรสต์และเป็นตัวท็อปเท่านั้นแล้วพับไปเลยนะคะลูกค้าจะวางของหรืออะไรได้เลยนะคะนี่เพราะว่ามันมีพรมเข้ารูปแล้วนะคะ เมื่อสมมุติว่าพรมเปื้อนเนี่ย หรือเบาะเปื้อนง่ายมากๆเลยค่ะแค่เช็ดนะแล้วเวลาเราจะเอาขึ้นมาทำไงเรากดซ้ำเลยค่ะนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยอ่ะอันนี้การชอบมากๆเลยนะคะโอ้โห และเดี๋ยวการนะจะปิดถ้าปิดก็ปิดง่ายเหมือนกันนี่เลยนะคะ นี่ แล้วที่สำคัญนะลูกค้ารู้ไหมคะว่าคันนี้เนี่ยพิเศษอะไรอย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ไหมคะ ฟรีทะเบียนสวยเลยค่ะเพราะคันนี้นะคะทะเบียน7555โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ การฟรีให้เลยนะคะรถสวยสภาพดีพร้อมทะเบียนสวยเลย ลูกค้าไม่ต้องไม่ทำอะไรแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ และเดี๋ยวการพาไปดูข้างในเองค่ะ ว่าจะสวยทั้งภายในภายนอกหรือเปล่าไปดูค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะใหม่มากๆเลยค่ะคันนี้ภายในใหม่จริงๆ แล้วนี่จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าคู่หลังนะคะ แล้วสภาพแบบใหม่มากๆ เพราะคันนี้อย่างที่การบอกไม่เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ นี่การให้ดูตัวคอนโซลเลยนะคะ การชอบคอนโซลของ Ford Everest มากๆ เพราะว่าตัวคอนโซลเขาเนี่ยเขาจะทำด้วยหนังนะคะ แล้วก็เย็บตะเข็บแล้วมันจะดูหรูหรามากๆเลย เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วมันสวยมากๆจริงๆ แล้วที่สำคัญนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอเราสามารถที่จะ ดูปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ โทรศัพท์หรือเล่นเครื่องเล่นอะไรได้หมดนะคะ นี่แล้วก็นี้ที่ปรับพวกอุณหภูมิแอร์หน้าแอร์หลังนะคะ แล้วคันนี้จะเป็นตัวขับ 2 นะคะ นี่เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็อันนี้เบรกมือนะคะ ที่ไว้ชากาแฟได้เลยตรงนี้นะคะ นี่การพยายามแบบซูมให้เห็นชัดๆเลย เพราะคันนี้ริ้วรอยน้อยมากๆจริงๆค่ะ แล้วที่การบอกนี่ค่ะไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ สวยมากๆ แล้วพวงมาลัยเนี่ย multifunction โอ้โหจัดเต็มมากๆเลย นี่ควบคุมเสียงควบคุมการขับขี่นะคะ แบบครบจริงๆ แล้วก็นี่กดนะคะ ประตูไฟฟ้าหลังอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะเปิดนะคะ แล้วก็พวกควบคุมไฟการพยายามแบบซูมให้ดูเลยค่ะว่า รถ Ford Everest เนี่ยเขาหรูหราแล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพใหม่จริงๆ ลูกค้าบางท่านเนี่ยยังไม่เคยไปดู Ford Everest นะคะ การอยากให้ดูเป็นตัวเลือกนะคะ เพราะว่าการขับขี่ของ Ford Everest เนี่ยต้องบอกเลยว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะ สมรรถนะนี่แบบว่าสุดยอดจริงๆค่ะ นี่เดี๋ยวการให้ดูเลยนะคะ ว่า อ่ะนี่นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเดี๋ยวการให้ดูคู่มือการใช้งานนี่โอ้โหมาเลย เพราะว่า ครบเอกสารครบเลยนะคะ แล้วนี่นะคะจะเป็น book service ของเขาหรือสมุดรับประกันนะคะ นี่เดี๋ยวการให้ดูเลยค่ะ เพราะคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะ นี่โอ้โหทุกระยะจริงๆค่ะ ดูแบบครบเลย และที่สำคัญนะคะเพิ่งจะเข้าเมื่อเดือน 9 ปี 20 นี้เองนะคะ บอกนี่ลูกค้าซื้อไปก็ยังไม่ต้องเข้าเลยค่ะนู่นเลยค่ะ เดือน 8 เดือน 9 ถึงเข้าอีกทีก็ได้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งจะเข้าศูนย์มานะคะ แล้วที่สำคัญที่การบอกนะคะ คือคันนี้เนี่ยประกันป.1 นะเกือบปีกันเลยค่ะ นี่ของวิริยะด้วยนะคะ ประกันป.1 ถึงเดือน 2 ปี 65 กันเลยโอ้โห ลูกค้าซื้อสดนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะได้ประกันเกือบปีไปเลย แถมของวิริยะอีกต่างหากครบจริงๆค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลัง ลืมทุกทีเลยค่ะ เพราะคันนี้เนี่ยมีซันรูฟค่ะ เดี๋ยวการจะ รีวิวซันรูฟให้ดูนะคะว่าการใช้งานเนี่ยยังไงง่ายมากๆนะคะ มันจะเป็น2 step นะคะ ก็คือเราจะเปิดเป็นซันรูฟหรือ moonroof ก่อนนะคะ ถ้าเราอยากเปิดโดยที่ไม่ได้เอาศีรษะออกไปนอกรถนะคะ หรือมือออกไปนอกรถเนี่ยเราเพียงแค่กดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะด้านตรง ที่ไว้แว่นตรงนี้นะคะ เปิดไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ควบคุมซันรูฟตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวการจะทำให้ดู เราจะเปิดแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะเป็น2 step ครึ่งหนึ่งของข้างหน้า หรือจะเป็นบานใหญ่ตรงที่นั่งตรงนู้นเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าบางท่านแบบ เฮ้ยกำลังไปเที่ยวเลยนะคะ จะไปเที่ยวเหนือใต้ออกตกโอ้ยอยากได้บรรยากาศแบบว่าซันรูฟต่างประเทศง่ายมากๆเลยค่ะ นี่เราเปิดเลยค่ะ กดอีก step หนึ่งคือซันรูฟข้างหน้า โหดีมากๆ เอามือออกไปยังได้เลยนะคะ ได้ทั้งคนขับแล้วก็ถ้ามีเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถเอาศีรษะโผล่ไปดูบรรยากาศด้านนอกได้เลยนะคะ โอ้โหโรแมนติกมากๆนะ แล้วก็ถ้าจะปิดก็ง่ายเหมือนกัน เราก็ทำการกดปุ่มนะคะ ตรงข้างหน้าเหมือนเดิมก็ปิดซันรูฟได้เลย เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังว่า เอ้ย เวลาที่นั่งแบบ มีซันรูฟเนี่ยมันได้ทั้งความสว่างนะคะ แล้วก็ได้ทั้งความแบบว่าหรูหรามากๆ นี่เลยค่ะ พอนั่งข้างหลังเนี่ย แล้วขาเนี่ยโอ้โหเหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วตรงข้างหลังเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ มีแอร์นะคะ มีแอร์ มีที่ชาร์จแบต มีอะไรครบมากๆ ไม่ต้องไปแย่งคนข้างหน้าเลยนะคะ แล้วสามารถปรับได้ด้วยค่ะว่าจะเข้าข้างหน้าหรือจะแบบข้างล่างนะ โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้แบบฟังก์ชันครบมากๆ แล้วถ้าเรานั่งกันแค่2คนนะคะ ก็ดึงอันนี้ลงมาได้นะคะ จะไว้ชากาแฟก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ดีมากๆ นี่อย่างที่การบอกโห มันทำให้รู้สึกว่าตรงศีรษะเราเนี่ยมันโล่งมันโปร่งนะคะ แล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยน่าจะสนุกดีเหมือนกันนะคะ มีซันรูฟมีอะไรได้เห็นวิวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเข้าไปข้างในก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เพียงแค่กดตรงหัวเบาะ นะคะแล้วก็เลื่อนนะคะเราสามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เลยนี่อย่างที่การบอกคือเราจะพับแบบปิดสนิทหรือจะพับแค่นี้แล้วก้าวข้ามไปก็ได้เหมือนกันนะคะนี่การให้ดูเลยข้างหลังใหม่มากๆเบาะใหม่จริงๆค่ะโห เบาะแบบสภาพสวยมากๆแล้วพรมเข้ารูปที่การบอกคือทั้งคันนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าแปะไว้ข้างหลังนะคะทั้งคันแล้วเป็นของใหม่ 100% นะคะแล้วเวลาเราอันนี้ผลักไปก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันง่ายนะคะผู้หญิงผู้ชายนี่สามารถไอ้นี่ได้หมดแล้วมันสามารถนั่งได้หลาย step จะนั่งตัวตรงแบบนี้ก็ได้หรือจะ นอนลงไปนะคะมันจะได้2 step นั่งแบบว่าสบายๆก็ได้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะเหมาะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะที่แบบว่าอยากไปเที่ยวไหนทางครอบครัวนะคะซื้อแบบว่าเพื่อคุณพ่อคุณแม่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันมีลูกนะคะ2คน3คนมันแบบว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะแล้วสมรรถนะของ Ford เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยการขับขี่นี่ดีมากๆช่วงล่างนะคะเขาจะนุ่มและหนึบมากๆเลยใครที่เป็นสาวก Ford เนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยถ้าวัดกับรถ SUV นะคะการว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยการให้อันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขาขับดีแล้วก็นุ่มนะคะนั่งเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะคะเป็นตัวเลือกที่เวลาการจะไปต่างจังหวัดไปไหนเนี่ยจะชอบเอา Ford Everest ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคันนี้เนี่ยที่การย้ำมาตลอดนะคะว่าสภาพเนี่ยสวยทั้งภายในภายนอกแล้วไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะสภาพสวยมากๆแล้วที่สำคัญคืออะไรคะทะเบียนสวยมากๆคันนี้เนี่ยการขายพร้อมทะเบียนไปเลยนะคะไม่ได้บวกค่าทะเบียนเลยนะทะเบียนเนี่ยอยู่ที่7555แบบ ถึงแม้คันนี้นะคะจะไม่ใช่ทะเบียนประมูลนะคะแต่ด้วย เป็นหมวดเก่านะคะแล้วเป็นหมวดกอไก่รอเรือเลยนะคะ คันนี้เนี่ยการบอกเลยราคาไม่ได้ต่างจากเลขประมูลเลยนะคะรถสวยสภาพดีแถมทะเบียนก็สวยของแต่งก็ครบโอ้โหจัดเต็มมากๆและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะวันนี้เนี่ยที่ร้านการเนี่ยมีฟอร์ดถึง3คันถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้เลยสภาพสวยๆทั้งนั้นเดี๋ยวการจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะว่าแต่ละคันของเราเนี่ยสภาพเป็นยังไงและไมล์น้อยจริงๆนะคะแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะรบกวนกด Subscribe หรือกดติดตามการด้วยนะคะเดี๋ยววันไหนการจะมารีวิวรถสวยๆไมล์น้อยๆให้ดูอีกนะคะวันนี้การขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ